สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์เมธี จันทร์พิทักษ์กุลนะครับ วันนี้จะมาเล่า ในเรื่องของตัว hypoglycemia โดยเน้นสำหรับพยาบาลรพสตนะครับ ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างไรนะครับ มันส่งผลเสียต่อสุขภาพจนถึงการเสียชีวิตนะครับ ผลต่อสมองก็ทำให้เกิดในเรื่องของภาวะซึม ชัก โคม่า หมดสตินะครับ ผลต่อหัวใจเนี่ยก็จะเป็นตัว precipitate ในเรื่องของตัวโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ ในเรื่องของตัวกระดูกและกล้ามเนื้อถ้ามี severe hypoglycemia มี มึนศีรษะ หกล้ม ก่อให้เกิดอุบัติเหตุกระดูกหักได้นะครับ ผลต่อมาก็คือมีเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดโดยไม่มีอาการเตือนหรือ hypoglycemic unawareness นะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลง คนไข้ก็จะกังวลว่า จะมีวูบ จะมีหน้ามืดหรือเปล่านะครับ มีอาการน้ำตาลต่ำหรือเปล่า ซึ่งผลโดยรวมก็จะส่งผลต่อความสามารถในการควบคุมเบาหวานอย่างเข้มงวดนะครับ เนื่องจากคนไข้ก็กังวลว่า จะมี hypoglycemia จากการที่ intensive control สำหรับ blood sugar นะครับ ใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำในผู้ป่วยเบาหวานนะครับ อย่างแรกมันจะต่ำได้ก็ต้องมียาที่ไปกดน้ำตาลให้มันต่ำลง ยากลุ่มดังกล่าวก็คืออินซูลินหรืออินซูลิน secretagogue หรือยาที่มีการฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งอินซูลินได้แก่glipizide นะครับ การได้ยา ขนาดยาบริหารยาและรูปแบบการบริหารยาที่ไม่เหมาะสมนะครับ มีการตั้งเป้าหมายให้การควบคุมเบาหวานอย่างเข้มงวดเกินไปในผู้ป่วยบางรายนะครับ มีการกิน อาหารในปริมาณน้อยกว่าที่เคย แต่ได้รับยาเท่าเดิมนะครับ อย่างเช่นช่วงป่วย หรือ อยู่ดีๆ พยายามที่จะลดอาหารทั้งที่ได้ยาเบาหวานเท่าเดิมนะครับ หรือร่างกายมีการใช้กลูโคสเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นออกกำลังกาย หรือร่างกายมีการผลิตกลูโคสที่ตับน้อยลง อย่างเช่นโรคตับแข็งหรือการดื่มแอลกอฮอล์ มีความไวต่ออินซูลินเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่น พยายามลดน้ำหนักหรือการออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น มีการกำจัดอินซูลินหรือยาเบาหวานน้อยลง อย่างเช่นการทำงานของตับหรือไตแย่ลงนะครับ ผู้สูงอายุแล้วก็มีสภาวะสมองเสื่อม ซึ่งปัจจัยดังกล่าวทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำลงนะครับ ในส่วนของอาการของภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดเนี่ยจะแบ่งเป็นอาการทางด้านระบบประสาทอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า autonomic กับอาการทางด้านสมองขาดกลูโคสหรือ neuroglycopenic นะครับ อาการ autonomic เนี่ยเราอาจจะคุ้นๆตอนที่เราหิวมากๆ อย่างเช่นใจสั่นมือสั่นวิววิวหิวเหงื่อออกกังวลความดันสูงขึ้นกระสับกระส่ายนะครับ ส่วนอาการสมองขาดกลูโคสก็จะมีอ่อนเพลียมึนงงนะครับ ไม่มีสมาธิ ตาพร่ามัวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นซีเวียเนี่ยอาจจะมาด้วยเป็น pseudostroke นะครับ คืออัมพาตครึ่งซีกได้ หมดสติและชักได้นะครับ การประเมินความรุนแรงของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยเราก็อาศัยในแง่ของอาการ autonomic อาการสมองขาดกลูโคสดูระดับน้ำตาล แต่ตัวที่เป็น keyword ในแง่ของการแยกว่าเป็นกลุ่มที่เป็น mild to moderate หรือ severe เนี่ยก็คือผู้ป่วยเนี่ยสามารถแก้ไขภาวะดังกล่าวได้เอง ต้องได้รับการช่วยเหลือหรือเปล่า ถ้าผู้ป่วยไม่สามารถแก้ไขได้เอง หาอะไรมาแก้ภาวะน้ำตาลต่ำไม่ได้เอง ต้องได้รับการช่วยเหลือไอ้กลุ่มดังกล่าวนี้ถือว่า severe นะครับ การวินิจฉัยภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดเนี่ยก็จะอาศัยเกณฑ์ 3 ประการก็คือเป็น Whipple Triad นะครับ อย่างแรกก็คือจะต้องมีระดับพลาสมากลูโคสที่ต่ำก็คือน้อยกว่า 70 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ ร่วมกับมีอาการและก็อาการแสดงที่เข้าได้กับภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำและอาการดังกล่าวจะต้องหายไปเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นนะครับ หลักการรักษาภาวะในน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยดีที่สุดคือป้องกันไม่ให้มันเกิดนะครับ เราจะป้องกันยังไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกก็คือ เราซึ่งหมายถึงแพทย์พยาบาล นักกำหนดอาหารเนี่ยควรจะมีการให้ความรู้เรื่องเบาหวาน เรื่องผลแทรกซ้อน ซึ่งรวมไปถึงในเรื่องของภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดเนี่ยทั้งแก่ผู้ป่วยรวมไปถึงผู้ดูแลด้วยนะครับ แล้วจะต้องมีการเฝ้าระวังใกล้ชิด ในส่วนตรงนี้เรา ไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือพยาบาลเนี่ยจะต้องมีการซักประวัติที่ เกี่ยวกับอาการน้ำตาลต่ำในเลือดนะครับ ในส่วนดังกล่าวเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่จะบางทีไม่รู้ หรือไม่ได้คิดว่ามันสำคัญอะไร ในส่วนตรงนี้เราจะต้องเป็นคนถามนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะมีการให้คำแนะนำในเรื่องของการตรวจน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่ใช้ยาอินซูลินนะครับ สูตรยาแล้วก็ในส่วนของแพทย์ควรพิจารณาให้ยาที่มีความเสี่ยง ต่อการเกิดน้ำตาลในเลือด ต่ำเนี่ยให้น้อยก่อน อย่างเช่นถ้ามีเมทฟอร์มินกับ glipizide เนี่ยเราก็ prefer เมทฟอร์มินมากกว่านะครับ แล้วก็ควรจะปรับเป้าหมายระดับน้ำตาลในเลือดของแต่ละบุคคลให้เหมาะสมกับ ผู้ป่วยรายนั้นๆนะครับ ต่อมา ถ้าเกิดน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ หมอพยาบาลจะต้องรู้จักอาการแล้วก็อาการแสดงนะครับ แล้วก็รีบส่งในเรื่องของตัว capillary blood glucose นะครับ โดยที่เกณฑ์อยู่ที่น้อยกว่า 70 นะครับ แล้วก็แยกออกว่าเป็นผู้ป่วยที่มีสติสัมปชัญญะดีหรือไม่รู้สึกตัวแล้วก็ไม่สามารถกลืนได้นะครับ ในกลุ่มที่ น้ำตาลต่ำในเลือดแต่ยังมีสติดีก็คือเป็น mild to moderate เนี่ยเราจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยรับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรต 15-30 กรัม ไอ้คาร์โบไฮเดรต 15 กรัมเนี่ยมันคืออะไร ก็คือน้ำส้มคั้น 180 ซีซี น้ำอัดลม 180 ซีซี นมสด 240 ซีซี กล้วย 1 ผล ตีง่ายๆประมาณว่า 1 แก้วหมดนะครับนะ หลังจากที่รับประทานก็ติดตาม CBG ที่ไม่เกิน 15 นาทีนะครับ ถ้าน้อยกว่า 70 ก็แนะนำให้กลับไปกินเพิ่มนะครับ คาร์โบไฮเดรต 15-30 กรัมใหม่ แต่ถ้าดีแล้วเนี่ยคือเกิน 80 นะครับ ก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยรับประทานอาหารมื้อหลักเพื่อที่จะทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ ทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีการประเมินสาเหตุและก็ปัจจัยที่ทำให้น้ำตาลต่ำในเลือด เพื่อทำการแก้ไขต่อไปนะครับ ในกลุ่มที่เป็น severe ก็คือไม่รู้สึกตัวแล้วก็ไม่สามารถกลืนได้เนี่ยนะครับ กลุ่มนี้จะต้องมีการ confirm plasma blood glucose นะครับ แล้วก็รีบให้ 50% glucose IV นะครับ 50 cc แล้วก็ maintain ในส่วนของตัว 10% dextrose IV 60-80 cc นะครับ แล้วก็ประเมินอาการใกล้ชิด แล้วก็มีการเจาะ CBG ภายใน 15 นาทีหลังฉีดกลูโคสนะครับ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นเลยเนี่ย ควรจะแนะนำให้เจาะ CBG ซ้ำอีกที แล้วก็ถ้ายังน้อยกว่า 70 เนี่ยก็ push กลูโคสได้อีกนะครับ แล้วก็ทำตามโปรโตคอลเดิมนะครับ ในส่วนที่อาการดีขึ้นจนเป็นปกติจะต้องมีการเจาะน้ำตาลภายในไม่เกิน 15 นาทีนะครับ และถ้าเกิน 80 เนี่ย เราก็จะแนะนำให้refer ผู้ป่วยเพื่อประเมินหาสาเหตุ แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้เกิดน้ำตาลต่ำในเลือดและทำการแก้ไขต่อไปนะครับ Take home message นะครับ ภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดเนี่ยส่งผลเสียต่อร่างกาย ส่งผลให้เกิดความเจ็บป่วย และก็อัตราการเสียชีวิตที่สูงขึ้นนะครับ ภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดยังเป็นปัจจัยที่ทำให้มีการจำกัด สำหรับการรักษาแบบเข้มงวดนะครับ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดน้ำตาลต่ำในเลือดเนี่ยเราก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่าควรจะโฟกัสตรงจุดไหน เราควรจะให้ความรู้ภาวะน้ำตาลต่ำในเลือด รวมถึงการป้องกันแก่ผู้ป่วย ครอบครัวของผู้ป่วยรวมไปถึงผู้ดูแลนะครับ ทุกครั้งเนี่ยที่ผู้ป่วยมา visit ที่รพสตหรือโรงพยาบาลเนี่ยควรจะสอบถาม อาการของภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดทุกครั้งที่มาตรวจนะครับ แล้วก็ การรักษาภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดเนี่ยควรจะมีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ เนื่องจากเป็น emergency อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุกครั้งจะต้อง define เสมอนะครับว่าสาเหตุมันเป็นอะไรเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำต่อไปนะครับ และสุดท้ายเนี่ยถ้ามีhypoglycemia เนี่ยเราต้องมาดูว่าเป้าหมายระดับน้ำตาลในผู้ป่วยบุคคลนั้นๆเนี่ยมันมีความเหมาะสมไหมนะครับ เพื่อที่จะ ลดหรือทำให้การเกิด hypoglycemia เนี่ยเป็นไปได้ลดลงนะครับ